เหตุอุกฉกรรจ์ในวังหน้าสมัยรัชกาลที่ 1 คดีลอบปลงพระชนม์ กรมพระราชวังบวร ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท วังหน้า พระยาเสือ ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร เหตุลอบปลงพระชนม์กรมพระราชวังบวร เรื่องใหญ่สมัยต้นกรุงเทพมหานครเมื่อสองกบฏลักลอบเข้าวังหน้าเพื่อประทุษร้ายสมเด็จพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 1ระหว่างเสด็จไปทรงบาตรยามเช้า เรื่องราวนี้ปรากฏในพงศาวดารโดยระบุว่าเกิดขึ้นในปีเถาะเบญจศกจุลศักราช 1145 ตรงกับพ.ศ. 2326 ซึ่งเป็นปีที่สองของแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ตามธรรมดาหากพระสงฆ์รับบิณฑบาตตามบ้านของราษฎร จะไม่คอยท่าเหมือนรับตามวังเจ้าและบ้านผู้มีบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆซึ่งบางครั้งต้องรอนานมากกว่าจะได้รับก็สายกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทหรือวังหน้าพระยาเสือ สมเด็จพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 1 จึงโปรดให้ตั้งพระราชกำหนดขึ้นใหม่ในวังหน้า ให้เจ้าพนักงานเตรียมข้าวทรงบาตรมาตั้งไว้ก่อนนิมนต์พระสงฆ์มารับ โดยพระองค์จะเสด็จมาทรงบาตรเวลา 7 โมงเช้าเป็นประจำ ด้วยเหตุนี้ประตูดินวังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคลจึงต้องเปิดตั้งแต่ก่อนเวลาย่ำรุ่ง เพื่อให้เจ้าพนักงานหรือพวกวิเศษปากบาตรขนข้าวทรงบาตรเข้าไปเตรียมไว้ ภาพ พระบวรราชานุสาวรีย์กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทหรือวังหน้า พระยาเสือ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร พอมีพระราชกำหนดดังกล่าวไม่นานได้มีอ้ายบัณฑิต หรือทิศผู้บวชเรียนแล้วสึกออกมาสองคนพเนจรมาจากเมืองนครนายก โอ้อวดว่าตอนมีวิชาความรู้สามารถล่องหนหายตัวได้มาอาศัยอยู่กับนายวิเศษปากบาทอยู่หลายวันก่อนจะคิดกำเริบใช้ช่องโหว่ด้านความปลอดภัยในพระราชกิจรายวันดังกล่าว เพื่อประทุษร้ายกรมพระราชวังบวร นายวิเศษปากบาทนี้มีชื่อจริงว่า นางเอี้ยง นอกจากมีหน้าที่ดูแลข้าวทรงบาตรของกรมพระราชวังบวร แล้วยังเป็นมารดาของเจ้าจอมผู้เจ้าจอมของวังหน้าด้วย ในการก่อการครั้งนั้นสองทิศได้คบคิดกันกับขุนนางหลายคนเช่นพระยาอภัยรณฤทธิ์และนางเอี้ยงนายวิเศษปากบาทเพื่อวางแผนลอบปลงพระชนกรมพระราชวังบวร วันศุกร์เดือน 5 แรม 5 ค่ำเวลาเช้าตรู่พวกผู้หญิงวิเศษวังหน้าพากันขนกระบุงข้าวทรงบาตรเข้าไปทางประตูดิน นางเอี้ยงเป็นต้นคิดแต่งตัวให้สองทิศนุ่งห่มผ้าอย่างผู้หญิงถือดาบซ่อนไว้ในผ้าห่มแล้วลอบเข้าไปในวังหน้าโดยขึ้นไปแอบอยู่สองข้างพระทวารพระราชมณเฑียรคอยดักทำร้ายกรมพระราชวังบวร พงศาวดารเล่าว่า ด้วยเดชะพระบารมีบุญญาภินิหาร เวลาวันนั้นหาเสด็จลงทรงบาททางพระทวารมุกนั้นไม่ เทพยดาดลพระทัยให้ทรงพระราชดำริจะลงมาเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระราชวังหลวงก็เสด็จทางพระทวารข้างหน้าแล้วเสด็จมายังพระราชวังหลวงแต่เวลาเช้าก่อนทรงบาท สองทิศจึงพลาดโอกาสไปอย่างหวุดหวิดแต่ขณะกำลังหลบข้างประตูอย่างกระหายเลือดนั้น ปรากฏว่านางพนักงานวังหน้าพบเข้าก็ตกใจร้องวิ่งอื้ออึงว่า มีผู้ชายสองคนถือดาบขึ้นมาอยู่ที่พระทวารทำให้แผนของอ้ายบัณฑิตแตกไม่เป็นท่า ตกกระไดพลอยโจรต้องวิ่งไล่จับนางพนักงาน พอดีกับมีขุนหมื่นกรมวังคนหนึ่งคุมไพร่เข้าไปก่อถนนอยู่ในพระราชวังสองทิศจึงเอาดาบฟันขุนหมื่นผู้นั้นศีรษะขาด ล้มลงตายอยู่ตรงนั้น เกิดความโกลาหลใหญ่โตขึ้นไปอีกพวกเจ้าจอมข้างในและจ่าโขลนพากันตกใจ ร้องอื้ออึงบอกมายังข้าราชการข้างหน้า พวกข้าราชการจึงพากันกรูเข้าไปในวังหน้า ไล่ล้อมจับฆาตกรโหดทั้งสอง เอาไม้เอาอิฐทุบตีขว้างปาเป็นอลหม่าน บางคนวิ่งมายังพระบรมมหาราชวัง กราบทูลเหตุให้ทรงทราบ ขณะนั้นรัชกาลที่หนึ่งและสมเด็จพระอนุชาธิราชประทับอยู่ในท้องพระโรง ได้ทรงทราบจึงทรงมีพระราชดำรัสให้ข้าราชการและตำรวจทั้งวังหลวงและวังหน้าไปช่วยกันจับกบฏ ช่วยกันทุบตีล้มลงจับได้มัดไว้ให้ชำระถาม ไอ้กบฏให้การซัดพวกเพื่อนที่ร่วมคิดกบฏด้วยกันเป็นอันมาก ถูกข้าราชการทั้งวังหลวงและวังหน้าเป็นหลายนาย พระยาอภัยรณฤทธิ์เป็นต้นกับทั้งพวกผู้หญิงวิเศษปากบาทวังหน้า ยังนอกนั้นทั้งนายไพร่อีกหลายคนมีพระราชบัณฑูรให้เคี่ยนสอบกับอ้ายบัณฑิตรับเป็นสัตย์ นางเอี้ยงให้การว่าตนหลงเชื่อฟังอ้ายบัณฑิตเพราะอ้างเรื่องวิชาอาคมต่างๆจนหลวมตัวสาบานตอนว่าจะขอพึ่งบุญของมัน เมื่อก่อการสำเร็จจะยอมยกบุตรหญิงคือเจ้าจอมผู้ให้เป็นภรรยา เพื่อจะได้เป็นมเหสีต่อไป กรมพระราชวังบวรจึงให้ลงพระราชอาญาตามโทษทัณฑ์ประหารชีวิตกบฏทั้งหมด เหตุร้ายแรงดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณที่จะสร้างปราสาท ซึ่งวังหน้าพระยาเสือโปรดให้สร้างเหมือนอย่างพระที่นั่งบรรยงรัตนาที่กรุงศรีอยุธยา จึงเป็นมูลเหตุจูงพระทัยให้ล้มเลิกพระราชดำริดังกล่าว เพราะทรงเห็นว่าวังหน้าอยุธยาไม่มีปราสาท หากทรงสร้างขึ้นเองจะเกินวาสนา แล้วโปรดให้เอาไม้ที่เตรียมไว้ไปสร้างพระมณฑปที่วัดมหาธาตุ ส่วนบริเวณซึ่งจะสร้างปราสาทก็โปรดให้สร้างพระวิมานถวายเป็นพุทธบูชา ขนานนามว่า พระพิมานดุสิตสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปแทน นับเป็นเหตุรุนแรงในต้นรัชกาลที่หนึ่งซึ่งค่อนข้างใหญ่โตและสะเทือนขวัญ เพราะมีผู้เสียชีวิตและถูกลงโทษประหารชีวิตจำนวนมาก ภาพถ่ายทางเครื่องบินบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์